สวัสดีครับ สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้านเวอร์ชั่นสอง สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูนเพชร นะครับ ก็ยังเป็นคนป่วยอยู่นะครับ แต่ก็ฟื้นนะครับ ฟื้นเพราะว่า ถึงรอบการใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ก็ลงมาที่สวนก็เลยมาเจอทุเรียนร่วงนะครับ ก็เหลืออยู่ สองสาม ลูกนะครับ สองลูกบ้างนะครับที่ต้นนะครับ เพราะว่าจะมาตัด ว่าจะเอามันมันมัน ยื้อไม่ถึงนะครับ ก็เลยว่าจะ มาตัดพอแลไปเห็นเนาะมันร่วงแล้วนี่ นะครับ ก็เลยสิ นะครับ แก่มากเลยนะครับ แล้วก็เลย ไปตัดต้นไปตัดลูกนี้มานะครับ เห็นไหมครับ ผิวผดนะครับ ก็ยังก็เฝ้าดูเหมือนกันนะครับ เป็นร่องนะครับ ก็คือ ขั้วตรงนี้นะครับ แข็งมากนะครับ แข็งสังเกตเห็นแข็งแล้วก็ มันเริ่มมันเริ่มซีดนะครับนี่ฮะ เริ่มซีดไล่ขึ้นมา บางทีมันก็ไม่โปนนะครับ มันก็ไม่บวมนะปลิงนะ แต่ว่าจับดูตรงนี้แล้วมันจะแข็งนะครับ แข็งมากนะครับ นี่ครับ สังเกตเห็นนะครับ แล้วก็เท่าที่สัมผัสแล้วก็สังเกตเห็นนะครับ ตรงนี้จะแข็งมาก แข็งเหมือนมันมันมันเริ่มแก่นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาจดจำว่า มันมันแล้วสัมผัสดูว่าโยกดูว่ามัน มันแข็งแค่ไหนนะครับ จิตจดจำนะครับ สัมผัส เป็นสากสากแล้วก็โยกโยกดูนิดๆนะครับ ว่ามันแข็งมากแค่ไหน แล้วก็มาดูร่องหนามนะครับ ดูร่องน้ำมีผดขึ้นนะครับ ปลายเอ่อ หนามเริ่มเหี่ยวเริ่มซีด แล้วก็ยอดหนามเนี่ยก็จะไหม้นะครับ แต่ว่าถ้าทุเรียนอยู่ในร่มมันก็จะเขียวนะก็แยกแยะออกไปที ถ้าไม่แน่ใจก็ผ่าดูเนื้อแล้วก็เช็คเนื้อดูว่ามันเหลืองไหม แต่ว่าอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมว่าก็คือวันปัดดอก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมาดู โครงสร้างนะครับ ขั้ว แล้วก็หนามร่องหนามนะครับ แล้วก็เช็คดูเนื้อแค่นั้นเองนะครับ ที่ที่ผ่าดูนะครับ ก็เห็นไหมแก่มากเลยแก่จัดจนไอ้ผดไอ้ตรงร่องเนี้ยมันขึ้นเป็น สีน้ำตาลเห็นไหมนี่ ก็พาดูพาชมทุเรียนแก่อยู่เหมือนเดิมครับ แต่ว่านี้วันนี้ก็จะมากระเป๋กระเป๋ กระเพกกระเพกมาใส่ปุ๋ยนะครับ ก็เลยมาตัดทุเรียน ที่มันหลงเหลืออยู่นะครับเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวจะพาปีนไปดู ใส่รองเท้าแบบนี้นะครับผม <laughs> เห็นไหมครับเนี่ย ผมก็จะทา ทาน้ำเกลือนะครับแล้วก็หุ้มไว้ นะเผื่อจะมีเอ่อกันไว้หน่อยนึงนะครับกันไว้หน่อยนึง น้ำเกลือน้ำเกลือแล้วก็หุ้มไว้ก็มันจะชุ่มๆอยู่ในนี้ ก็ ถ้าโดนหญ้าโดนอะไรก็ ก็ไม่ค่อยจะเจ็บเท่าไหร่แล้วก็จะฆ่าเชื้อ ไปเบื้องต้นก่อนนะก็ทำได้แค่ไหนก็ทำแค่นั้นรอกว่าจะเขาจะมาจากส่งลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยวันนี้นะครับ อ่ะก็กันเชื้อราหน่อยหน่อยกันเชื้อนิดนึงนะครับ ก็พอเดินได้อยู่นะครับผม อ่าแล้วเราก็จะปีนมาดูทุเรียนตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ มันแก่บนต้นนะครับเห็นไหมครับผิวสีผิวมันจะซีด ซีดอย่างชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ ร่องน้ำก็จะเหี่ยวนะครับ เหี่ยวอย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ขั้วอ่ะ มาดูหลายๆอย่างเลยกันเนาะ วันนี้อ่ะไม่ได้ทำคลิปหลายวันเนี่ยแข็งแข็งมากเลยนะครับ เนี่ยก็ยังเป็นสปริงเลยตึ๊ดๆเลยนะ แล้วมาดูนะครับสีผิว สีผิวเขาจะซีดนะครับ วันนี้แดดไม่ค่อยออก หนามไหมนะร่องหนามชัดเจนภูเห็นขาวชัดเจนนะครับมองไกลๆก็จะเห็นว่า มันจะออร่ามันมันจะไม่ออร่านะครับมันจะมัวมัว ขาวๆนะครับ หนามเนี่ยหนามเริ่มไหม้ เหลือลูกสุดท้ายแล้วก็คงจะ <laughs> ไม่ต้องคิดมากแค่นั้นเอง เพราะว่าเพื่อนๆก็สุกกันหมดแล้ว ก็ตัดนะครับ มีด มีดผม จับมือเดียวด้วย ก็เปิดมีด ช่วยหน่อย อ่าล็อก จอยจับยังไงก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้หรืออย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัด แต่ผมจะถนัดอย่างนี้มากกว่า แต่ต้องอยู่ใน ในในตำแหน่งที่ที่เฉือนได้ด้วยนะ ต้องตำแหน่งในเฉือนได้ด้วย ชึบนี่ฮะมาแล้ว ตัดแล้วนะฮะอ่ะ วันนี้ก็เลยมาตัดลูกที่เหลือเดี๋ยวมันจะ ถ้าว่ามันสุกบนต้นแล้วมันจะ มันจะขมไปนะครับก็เลย เอาบันไดมาตัดซะนะครับ ก็ไปบ่มไว้ทานไว้ ไว้แจกเพื่อนๆนะ อึ๊บปึ้งอ้าว นี่เลยอันนี้ ไหนตะกระมังก็เขาฝากมาทิ้ง เอากิ้งไปซะละอ้าว เออเอานี่นะอืมนอนจ้ะ เห็นไหมครับตรงรอยกลางเนี่ยมันจะ ยีเข้าหากันเห็นไหมครับนี่ยีเข้าหากัน นะมันยันเข้าหากันอยู่นี่ ยันเยอะเลยเห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวมาตั้งตรงนี้ดีกว่า ชีวิตไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่นะครับ ชีวิตของคนเรา ก็สู้ๆกันไปนะครับ เห็นไหมครับร่องกลาง นะมาดูสรุปพังสุดท้ายนะครับ ว่ามันแก่ยังไงมันไปยังไงนะครับ นี่ครับคงคงจะมีประโยชน์ ต่อชาวสวนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ที่ดูทุเรียนยังไม่เป็นก็ ก็ผมจะถ่ายลงบ่อยๆแล้วกันเนาะเพราะว่าผมก็เพิ่งศึกษาอย่างจริงจัง ในปีการผลิตหกเจ็ดนี้ ก็คงจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงอ่าสะสมเป็น สะสมเป็นแต้มไปเนาะเราสะสมทีละปีทีละปีไป สักวันหนึ่งมันคงจะเก่งขึ้นเนาะ ก็บางอย่างมันทำหลายๆอย่างบางที ที่บางช่วงบางตอนอาจจะไม่สมบูรณ์มากเท่าไหร่แล้วในช่วงของช่วงตัดทุเรียนแก่ก็ ก็เป็น เอ่อ สาระสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ แล้วก็ทำให้ได้ ให้ได้แล้วประสบผลสำเร็จนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่า อย่างน้อยถ้าเราได้ทำทุกๆวัน ทุกๆครั้งทุกๆปี สุดท้ายมันก็ได้ความรู้ ตกเป็นผลึกนะครับขึ้นมา แล้วก็ถ่ายทอดให้กับคนอื่นที่เขา ที่เขาอยากรู้เหมือนเรา แน่นอนครับเส้นทาง เส้นทางการทำทุเรียนก็เหมือนเหมือนกันแต่ว่า แล้วแต่ใครจะอยู่ช่วงไหนแค่นั้นเองนะครับ อ้าวไปแล้วครับวันนี้สุชาติเดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำทุเรียนนะครับศึกษาและเรียนรู้กับอาจารย์ใน YouTube ทุกๆท่าน นะครับถ้าชอบก็ติดตาม ถ้าแชร์ก็มีประโยชน์กับคนอื่นได้บ้างนะครับ อาสุชาติสวนสุเพชรก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะ สิบสี่ไร่เดี๋ยวไม่ไม่เสร็จ <laughs> ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวแอบไปก่อน